ในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ซึ่งเป็นเดือนแห่งความรัก และก็ใกล้จะถึงเทศกาลวันวาเลนไทน์แล้วเนี่ยหลายๆคนนะคะ คงอยากจะทำอะไรเพื่อคนที่คุณรักกันอยู่ใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการบ้านดีสร้างได้ค่ะ รายการที่จะมาบอกเคล็ดลับดีๆเรื่องบ้านค่ะ กับปุ๋มวิทนีสิพินิจ Living Experience Designer ประจำอยู่ที่ SCG Home Experience สาขาเลียบด่วนเอกมัยรามอินทราค่ะ วันนี้ค่ะ ปุ๋มมี 4 วิธีคำแนะนำในการปรับบ้านเพื่อคนที่คุณรักมาให้ทุกคนค่ะ จะมีอะไรกันบ้างติดตามชมกันได้เลยนะคะ 1. ปรับปรุงพื้นสำหรับใครนะคะที่เจอปัญหาพื้นลอกร่อนหรือว่าบวมเพราะความชื้นนะคะผมแนะนำให้เลือกใช้วัสดุทดแทนเช่น กระเบื้องไวนิลหรือว่ากระเบื้อง SPC ค่ะซึ่งจะมีคุณสมบัติในเรื่องของการทนความชื้นได้ดีกว่าลามิเนตสำหรับใครนะคะที่อยู่ร่วมกันกับทางผู้สูงอายุค่ะ ควรจะเลือกใช้พื้นลดแรงกระแทกหรือว่าพื้น Peel and Paste ซึ่งจะสามารถช่วยลดเรื่องของความบาดเจ็บของการหกล้มได้และสำหรับใครนะคะที่เลือกใช้เป็นตัวกระเบื้องเซรามิกเนี่ยควรเลือกใช้ค่าความฝืดหรือว่าค่าแรงเสียดทานของพื้นกระเบื้องเนี่ยอยู่ที่ 11 ขึ้นไปค่ะ 2. ปรับปรุงประตูหน้าต่างสำหรับใครนะคะที่อยู่อาศัยกับทางผู้สูงอายุเนี่ยในส่วนของประตูแนะนำให้เลือกใช้เป็นประตูบานเลื่อนค่ะ หรือว่าใช้เป็นลักษณะบานเปิดออกเพราะจะสามารถทุ่นแรงในการใช้งานได้ง่ายกว่า และในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุนะคะ จะสามารถเปิดออกเพื่อช่วยเหลือได้ง่ายกว่าด้วยค่ะ และในส่วนของตัวลูกบิดนะคะ แนะนำให้เลือกใช้เป็นลักษณะเขาควาย หรือว่าใช้เป็นแบบมือจับค่ะสำหรับใครนะคะที่ยังกังวลเรื่องความร้อนที่จะเข้ามาอย่างตัวบ้านผ่านทางช่องทางหน้าต่างค่ะ ผมแนะนำให้เลือกใช้วิธีการติดฟิล์มหรือว่าเลือกใช้กระจกกันความร้อนแทนค่ะ ส่วนถ้าเกิดประตูหน้าต่างของใครนะคะ ที่เกิดการเสื่อมสภาพแล้วเนี่ยอาจจะเลือกใช้วัสดุที่คงทนขึ้น เช่น อลูมิเนียม หรือว่าไวนิลค่ะ 3. ปรับปรุงอากาศในบ้านให้อยู่สบาย ในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ที่หลายๆ คนเนี่ยปวดหัวกับตัวฝุ่น PM 2.5 เนี่ยอาจจะลองพิจารณาเลือกใช้เครื่องฟอกอากาศดูค่ะ แต่เจ้าตัวเครื่องฟอกอากาศเนี่ยก็จะมี area หรือว่าพื้นที่ในการใช้งานค่อนข้างจำกัดนะคะ ถ้าหากว่าใครเนี่ยต้องการปรับอากาศนะคะทางบ้านเนี่ยอาจจะลองเลือกใช้ตัว Active Air Quality ดูค่ะ แต่ถ้าบ้านของใครนะคะที่ยังเจอปัญหาอากาศอับลมไม่โฟเนี่ยอาจจะเลือกใช้การเปิดหน้าต่างก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดใครกังวลเรื่องของตัวฝุ่นมลพิษนะคะ ก็อาจจะเลือกใช้ตัว Active Air Flow เข้ามาได้ค่ะ 4. ปรับปรุงพื้นที่นอกบ้านสำหรับใครนะคะที่ชอบทำกิจกรรมภายนอกบ้านเนี่ยอาจจะลองพิจารณาการต่อเติมกันสาดก็ได้ค่ะเพราะจะช่วยเพิ่มร่มเงาให้กับกิจกรรมของเรา แล้วก็ร่มเงาให้กับตัวบ้านได้ค่ะ และสำหรับใครนะคะที่กังวลว่าการเติมกันสาดเนี่ยจะทำให้บ้านของเราทึบหรือเปล่าเนี่ยไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะในปัจจุบันนะคะมีวัสดุโปร่งแสงให้เลือกสำหรับทำกันสาดแล้วค่ะสำหรับใครนะคะที่มีพื้นที่รอบบ้านแล้วไม่มีเวลาดูแล แนะนำให้เลือกใช้เป็นตัวหญ้าเทียมหรือว่าบล็อกปูพื้นค่ะ ซึ่งจะสามารถลดระยะเวลาในการดูแลได้ค่ะสำหรับใครนะคะที่ยังคง งงๆ แล้วก็ยังอยากปรึกษาเพิ่มเติมเนี่ยสามารถเข้ามาปรึกษาผู้เชี่ยวชาญของเราหรือว่าปุ่มได้ที่ SCG Home Experience สาขาเลียบด่วนเอกมัยรามอินทราค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ติดตามสาระดีๆของพวกเรานะคะ ได้ผ่านช่องทาง Facebook Fanpage ของทาง SCG Home Experience YouTube Instagram แล้วก็ Twitter ค่ะ ที่สำคัญค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของพวกเราด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในตอนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ